อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันตามเคยค่ะ กับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะกองทุนซะกาตและการกุศลนอกสถานที่ค่ะ เรามากันที่มัสยิดมะซ่อตุ๊ดดีนี๊ยะห์นะคะอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และแกนนำของเรานะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับฮัจยีสมานเทศนามท้วนนะคะ ซึ่งเป็นประธานกองทุนซะกาตและการกุศล มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนอกสถานที่ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่นี่ค่ะเรามามอบกี่ทุนคะ
ครับ 7 ทุนฮะ
7 ทุนก็มีผู้ยากไร้
ผู้ขัดสน ก็เราก็จะมาดู
ค่ะ
นอกสถานที่เนี่ย เรามีการติดต่อจาก กอเตบ และ ท่านประธานมัสยิด
มาซอย
วาซอรีตุตียะ
ตุดดีนะจ้า
ครับ คือบางมัดเราบางมัดใหญ่
บางมัดเพื่อนบางหมาน
บางมัด เพื่อนกันที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันนะ
ค่ะค่ะ
ก็มาเยี่ยมเยียนกัน ทีนี้เราก็ได้ปรึกษา คุยกันก่อนที่เราจะมาตรงนี้นะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ บิหลั่นของมัสยิดแห่งนี้ด้วยนะคะค่ะบิหลั่นชื่ออะไรคะ
ครับที่แห่งนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมบิลันประจำมัสยิดมะซอตุรินียะห์อับดุลกอเดรเย็นประสิทธิ์นะครับเป็นบิลันอยู่ที่นี่นะครับ
วันนี้นะคะกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยอะค่ะเราได้มาแจกซะกาตที่นี่ค่ะ7กองทุนมียังไงบ้างคะบิหลั่น
7กองทุนเนี่ยนะครับก็จะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมาซากีนนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ฟุกเราะกับมาซากินนะฮะในส่วนของเด็กกำพร้าเราไม่มีที่จะส่งมาตรงนี้แล้วก็
ก็คือเป็นผู้ขัดสน
ขัดสน
แล้วก็ยากไร้
ยากไร้กับผู้ขัดสนนะครับนะ
หาไม่พอเพียงใช่ไหมคะ บางท่านก็มีป่วยมีโรคประจำตัว
ประมาณนี้นะครับ มีป่วยมีโรคประจำตัว
มีเหตุ แต่
ด้วยแต่ในอยู่ในกลุ่มของ ฐานะที่ไม่พอเพียงต่อค่าใช้จ่ายนะประมาณนี้ก็มีแค่มาซากินกับฟุกเราะนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะตีอยู่กับฮัจยีอามัดค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือบังหมัดนะคะที่ทางทีมงานสกาดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะว่าเรามาช่วยเหลือที่
ครับ อ่า ครับครับ อืม
บางบ่อเนี่ยค่ะที่มัสยิดแห่งนี้ก็หลายครั้งอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะอยากให้บังหมัดนะคะช่วยเล่าถึงชุมชนนี้หน่อยอะค่ะว่าชุมชนนี้เราอยู่กันมานานหรือยังแล้วก็มี
ครับ
สับบุรุษอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอามัดเนี่ยอยู่มา ตั้งแต่เริ่มโตนะโตมาเป็นนักเรียนก็เกิดอยู่คลอง19อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
อืม อืม ค่ะ
แต่มาเติบโตมาเรียนชั้นประถมอยู่ที่นี่อยู่ที่มัสยิดมะซอตุนดินียะนี่ แล้วก็พ่อแม่ ก็ได้ย้ายครอบครัวมาอยู่นี่ทั้งหมด มีชุมชน
อืม
ประมาณ70กว่าครอบครัว
อืมค่ะ
และแม่ของผมก็ได้มอบหมายให้อามัดมาซอเนี่ยกับผมเนี่ยแหละ
อืม
ดูแล แม่อุทิศมัสที่ไว้12ไร่
อืม
ให้อามัดดูแลสร้างมัสยิด
อืม
สร้างโรงเรียนอาคาร1สร้างโรงเรียนอาคาร2โดยใช้งบประมาณของคุณแม่ทั้งหมด
อืมค่ะ
ถึงที่เกิดชุมชนตรงนี้ได้เนี่ยฮะ
ค่ะเวลามัสยิดมีกิจกรรมมี
ครับ
ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องมุสลิมที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีฮะชุมชนแห่งนี้ก็อาศัยผมเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
คือก็ส่วนมากผมก็ดูแลทั้งมัสยิดทั้งโรงเรียน โรงเรียนก็ดูแลอยู่ปัจจุบันก็ใช้เงินทุนของเราเนี่ยดูแล
อืม อืมให้ความช่วยเหลือชาวชุมชน
ให้ความช่วยเหลือตลอด
ถ้าใครเดือดร้อนอะไรยังไงก็มาหาบังหมัดได้เลยอ๋อ
ครับ ครับก็พอช่วยได้ <laughs> ครับ
อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากนะคะเป็นบุคคลที่มีการขับเคลื่อนเนาะพัฒนาชุมชนให้ไปในทางดีเด็กๆมีการศึกษา
ครับ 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 ครับ
ชุมชนมีความน่าอยู่ช่วยเหลือในส่วนที่พอจะช่วยเหลือได้นะคะตีหันไปเห็นว่ามีอาคารที่เริ่มก่อสร้างใหม่เนี่ยเป็นอาคารอะไรอะคะ
ครับ ครับครับ ครับ อันนี้อาคารได้งบประมาณจากงบไฟฟ้ามา
ค่ะ
ประมาณ2 ล้านกว่าบาท2 ล้านเศษก็จะทำเป็นโรงเรียนฟาดูอีน
ค่ะ อืม
อันนี้จะเป็นฟาดูอีนคือ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเรียนกับสามัญเขาเรียนที่นี่เลยฟาดูอีนจะเรียนอาคารหลังนี้แยกเลยหลังนี้เลยครับ
อ๋อแยกไปเลย อ๋อค่ะ
ได้งบไฟฟ้ามา
แล้วถ้าท่านผู้ชมนะคะสนใจที่จะร่วมบริจาคเนี่ยค่ะร่วมบริจาคทางไหนคะ
ครับมันบริจาคกับกองทุนของมัสยิดมะซอตุดดีนียะเลยฮะ
โอเคค่ะซึ่งจะขึ้นรายละเอียดตามนี้เลยนะคะว่าบัญชีอะไรนะคะ
ครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ ครับครับ
ก็สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะจะร่วมบริจาคเป็นเงินหรือว่ายินดีเลยใช่ไหมคะ
ยินดี ครับยินดีรับบริจาคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่บังหมัดมาต้อนรับพวกเรานะคะ
ครับ ครับ
เรามีภารกิจที่จะต้องไป แจกซะกาตนอกสถานที่อีกหลาย ๆ ที่นะคะ
อ่า
ถ้า ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจจะให้เราไปที่ไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ เราไปแจกได้ แต่ถ้าไม่มีผู้ร่วมให้ซะกาตกับเราภารกิจของเราก็ไม่เต็มที่ใช่ไหมคะอยากให้บางหมานเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับครับ เต็มที่ใช่ อืมครับ ครับในนามของกองทุนซะกาตนอกสถานที่ฮะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นตัวแทน ให้ผมเป็นตัวแทนมามอบกองทุนซะกาตทุกสถานที่นะไม่ว่าที่ไหน
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกันบริจาคเข้ามาที่กองทุนซะกาตของศูนย์กลางนะฮะ เพราะว่า ทุกที่ขอมาเราก็จะไปแทบทุกที่เลยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปแต่ละที่นี่เราจะมีทีมงานไป เราก็จะมีคนที่จะไป สำรวจก่อน สุดท้ายนี้ก็อยากให้ ผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศนะที่ว่าอยากจะสนับสนุนของศูนย์กลางเนี่ยของเราไม่ต้องกลัวฮะ ชัดเจนแน่นอนเลยฮะท้ายนี้ก็ขอให้เป็น ที่คนที่บริจาคมาที่ศูนย์กลางอิสลามก็เป็นที่รักของอัลลอฮ์นะฮะขอให้โปรดปรานอัลลอฮ์โปรดปรานให้ความสลามัตละมัดและริสกีเยอะๆเพื่อจะบริจาคให้กับศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะอยากจะร่วมบริจาคนะคะก็ไม่ว่าเป็นข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ที่เราจะออกกองในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะก็ร่วมได้นะคะหรือถ้าจะร่วมเป็นมือบนค่ะมอบซะกาตให้กับทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในกองทุนซะกาตนะคะก็บริจาคตามหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยนะคะมาร่วมกันเป็นมือบนนะคะเพราะว่าซะกาตของท่านจะยังประโยชน์ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่ขัดสนและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะซะกาตคือการเกื้อกูลของสังคมค่ะและคือการขัดเกลาจิตใจของเรานะคะมาร่วมกันนะคะกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะครั้งหน้านะคะบางหมานเรานะคะจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมภารกิจของกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกันค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะตีแล้วก็บางหมานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์